เราพูดช่วงต้นรายการเรื่องของไหล่หลุดนักกีฬาไหล่หลุดบ่อย
ครับ
โดยเฉพาะนักมวยเนี่ยบางทีกอดรัดฟัดเหวี่ยงปล้ำฟัดกันอยู่เนี่ยไหล่หลุดอ่ะแล้วแพ้เลยชกชกต่อไม่ได้
อืม ครับ อืม
บางคนเก่งเข้าไหล่เองได้
หลุดขนาดที่ว่ามีนักดนตรีแต่งเพลงเกี่ยวกับเรื่องของไหล่หลุดเลยนะฮะ หัวไหล่หลุด เออเออหัวไหล่หลุดเคยฟังไหมฮะหัวไหล่หลุด
ไม่เคยไม่เคยไม่เคย
ลองไปหาใน YouTube ดู
แล้ว
ครับผม
ไม่ไม่ใช่คุณภาคกุ้งร้อง
ไม่ใช่ฮะนี่เพลงมีจริงพี่หัวไหล่หลุดโตหัวไหล่หลุดพี่ลองไปฟังดู
แล้วแล้ว แล้วซิงเกิลล่าสุดมียัง
มีนะฮะมีนะฮะ
สักหน่อยไหม
อะไรนะฮะใจร้องเหรอฮะ เดี๋ยวไปไปฟังคุณหมอก่อนดีกว่าครับผม
อ่าฟังฟังคุณหมอ
หัวไหล่หลุดเบ้อเบ้อหัวไหล่หลุดจริงพี่
คุณหมอจะอธิบายให้ฟังว่าไหล่หลุดนั้นเกิดจากอะไรและทำไมหลุดแล้วหลุดอีกครับ
แม่ไม่เคยฟังจริงเพลงนี้
กูรูพบแพทย์
ข้อไหล่เป็นข้อที่ เคลื่อนไหวเยอะที่สุดในร่างกาย เคลื่อนไหวในสามมิติเลย นะฮะไม่มีไม่มีข้อไหนที่เคลื่อนไหวได้เยอะเท่ากับหัวไหล่มาก่อนแล้วนะครับ ผมยกตัวอย่างโคลสที่สะโพกนะครับ ตรงข้อสะโพกเนี่ยเราต้องต้องการการเดินที่มีความมั่นคงใช่ไหมครับเราไม่ต้องการให้มีการขยับอะไรมากนักเราจะเห็นว่าเบ้าเนี่ยลึก นะฮะหัวหัวสะโพกก็ซุกเข้าไปในเบ้าได้ลึกมากเพราะฉะนั้นการหลุดของข้อสะโพกเกิดขึ้นได้น้อยยกเว้นจะมีอุบัติเหตุอย่างรุนแรงรถชนหรืออะไรก็ตามเรากลับมาดูที่หัวไหล่นะครับเนื่องจากหัวไหล่ต้องการการเคลื่อนไหว เบ้ามีแค่นี้เองเพราะฉะนั้นความมั่นคงของ หัวไหล่เนี่ยเกิดขึ้นจากเอ็นล้วนๆเอ็นที่ยึดระหว่าง กระดูกสองชิ้นนี้นะครับคราวนี้การที่หลุดเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็จะหลุดโดย position แบบนี้ท่าแบบนี้แล้วก็กระชากหลุดออกไปทางด้านนี้นะครับ หัวไหล่ที่มักจะหลุดด้านด้านหน้าเนี่ยนะครับส่วนใหญ่จะหลุดด้านด้านหน้าสักเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์จะหลุดทางด้านหน้า เขาจะมีเอ็นตัวหนึ่งยึดระหว่างอันนี้และระหว่างนี้อยู่ทางด้านหน้าอย่างนี้เหมือนนิ้วนิ้วผมเนี่ยนะครับ พอหลุดออกไปปั๊บ กระดูกนี้หลุดไปด้านหน้าปุ๊บ เอ็นที่อยู่ตรงนิ้วผมเนี่ยนะครับ ก็จะฉีกขาดออกไปพอฉีกขาดออกไปเนี่ย เอ็นไม่สามารถจะกลับเข้ามา เข้ามาที่เดิมได้เพราะฉะนั้นเอ็นตัวนี้ก็จะเปิดอย่างนี้อยู่ตลอดเวลา ทำให้ทุกครั้งที่เรา ขยับไปในมุมที่มันเสี่ยงต่อการหลุดเนี่ยหัวไหล่ก็จะหลุดซ้ำอยู่เรื่อยๆอยู่เรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นการรักษาคงเป็นเรื่องของการผ่าตัด ที่จะ เย็บเอ็นตัวนิ้วนิ้วกลางผมเนี่ยนะครับเอ็นตัวเนี้ย ที่เป็นเอ็นหลักในการยึดหัวไหล่ไว้ด้วยกันเนี่ยเข้าไปแปะกระดูกตรงนี้ไว้เพื่อให้กลับมามั่นคงเหมือนเดิมนะครับนี่เป็นการรักษาโดยรวมนะครับยิ่งยิ่งหลุดซ้ำก็จะยิ่งง่ายขึ้นง่ายขึ้นเพราะเอ็นที่ที่ฉีกก็จะยิ่งไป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 มากขึ้นก็จะมีพื้นที่ที่จะหลุดออกไปทางทางด้านนี้มากขึ้นเรื่อยๆตามลำดับนะครับ